ได้แต่พอกินนี่แหละจ้าพี่น้อง ได้คนละหม้อ บ่ได้หลายดอก เมื่อยแล้ว พอแล้ว ได้พอกินก็พอแล้ว เมื่อยละ ดอนนี้บ่มีดอนนี้ คือเจ้าจ้าพี่น้อง งามขนาดดอกนี่ อยู่ในขี้หิน อันนี้ไข่ใหญ่ขนาดพี่น้อง ป้า ส่ำกำปั้นเลย ส่ำไข่ไก่เลย มันออกอีก ส่ำหน่วยไข่ไก่เลย เห็ดระโงกเหลืองจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาหาเห็ดเด้อมื้อนี้ มาเลาะดอนเห็ด เห็ดระโงกกำลังออก เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว ตัดมันออกไว้ให้มันออกอีก กำลังงามเลยจ้ะ จุ่มๆ นี่เอาใบกุมใส่อันนี้ก่อน นี่เนาะ มันกำลังเป็นไข่ เจะแนมเบิ่งนี่นะ โอ้ นี่จ้ะพี่น้อง เห็นอีกแล้วนี่ เห็ดไข่เหลืองจ้ะ พี่ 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 มันกำลังออกจ้ะพี่น้อง กำลังออก กำลังน้อย โผล่ดิน เพิ่งสิโผล่ดิน พี่อีก สี่ดอกหมอง มันกำลังเป็นไข่น้อยเนาะ นี่จ้าพี่น้อง งามขนาดดอกนี่ อยู่ในขี้หิน สองดอกน้อย โอ้ ดอกน้อยตัวนี้หักซ้ำ เพื่อมันหักซะเนาะ ดอกน้อยมันกำลังออกเป็นไข่อยู่ อันนี้ไข่ใหญ่ขนาดพี่น้อง ป้า ส่ำกำปั้นเลย ส่ำไข่ไก่เลย มันออกอีก ส่ำหน่วยไข่ไก่เลย ไข่เป็ดคนละ พุ้นน่ะ พุ้นทางพุ้นอีกจ้ะพี่น้อง พี่ สองไข่สามไข่เลยค่ะ มีแต่หน่วยงามๆ นี่อีก สองไข่พี่ เป็นก้อนอยู่เนาะ มันเป็นเชื้อเห็ดตัวนี้ หม่องเดียวได้สี่ไข่เลยจ้ะ กำลังออก หอมขนาดพี่น้อง เห็ดระโงกขาว
พี่น้อง พอละ อีกสองดอก
มันขยายกันอยู่ มันกระจายกันอยู่ มันเพิ่งสิออก นี่อีก นี่ไข่มันเป็นแบบนี้ ให้พี่น้องเบิ่งดู มันไข่น้อยตัวนี้
กำลังสิออกตัวนี้
กำลังออก เป็นไข่น้อย ไข่น้อยมันก็อ้วนอยู่ มันออกทั่วนี่นะ มันสิออกมา เห็ดอันเนี้ยมันออกเป็นหมู่ ต้องมีอีกแหละนี่ นี่ดิ นี่ดิพี่น้อง พี่ดิ เต็มเลยพี่ สองไข่ตรงนี้
อยู่ใต้ใบไม้เนาะ ต้องเปิดเบิ่ง
หาเบิ่งดีๆ
พอได้แกงแล้วพี่น้อง
กำลังได้ออก ไข่น้อยอยู่พุ่น แล้วลำมันนี่เละเลาะไปเลาะมา เบิ่งเหลืองๆ แบบเอียงเบิ่งเอาเลย มีด้วยนะพี่น้อง ได้หลายแล้ว ได้หม้อน้อยแล้ว นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ดอกงามๆ สองดอก สะออนขนาดนี้ โงกเหลืองอะ มันกำลังออก ดินติดงามขนาด เลาะมันลำมันนี่แหละ อยู่ในขี้หินเด้ เขามองน้ำมันบ่ออก ดอนทางพุ้นนะ โคกทางหั่นนะ
โคกฝั่ง
ได้แต่พอกินนี่แหละจ้าพี่น้อง ได้คนละหม้อ บ่ได้หลายดอก เมื่อยแล้ว พอแล้ว ได้พอกินก็พอแล้ว
หาได้มื้อนึงจะสิเห็นตลอด
เมื่อยละ ดอนนี้บ่มีดอนนี้ คือเจ้ามาแต่ทางเลย
อยู่ข่อยไปมารถหัวข่อยพากันย่าง
เขาเจ้าได้เป็นตะกร้าหลายๆ มาทางเด้อสัน
มาจากบ้านเนาะ มาจากบ้านเด้อ
กลับแล้วจ้าพี่น้อง ไปกินแกงเห็ดระโงกนำกันเด้อจ้า พอแล้ว ได้หม้อน้อยแล้ว พอกินแล้ว